ตอนนี้นะคะแวร์ก็อายุ สามสิบ ปลายๆแล้วค่ะ เวลาที่จะดูแลตัวเองนะคะ ก็แทบจะไม่มีเลยค่ะ เพราะในแต่ละวันนะคะ แวร์ทำแต่งานงานแล้วก็ทำงานค่ะ วนเวียนอยู่แบบนี้นะคะ ตลอดทั้งวันค่ะ จนตอนนี้นะคะแวร์เริ่มอยากหันมาดูแลตัวเองแล้วค่ะ แต่ก็ไม่รู้นะคะจะเริ่มต้นยังไง จนมีเพื่อนค่ะเขาได้ป้ายยาค่ะ เขาบอกว่าเขานะคะ ได้ไปเจอสินค้าตัวใหม่นะคะ ของทางวัตสันค่ะ และสินค้าตัวใหม่ของทางแบรนด์วัตสันนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ วัตสันเดไวต้าค่ะ ตั้งแต่ที่แวร์นะคะได้น้องตัวนี้มานะคะ ต้องบอกว่าการใช้ชีวิตของแวร์ง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะ เพราะแวร์นะคะไม่ต้องมากังวลค่ะว่าวิตามินตัวไหนนะคะ ต้องทานเวลาไหนค่ะ วัตสันเดไวต้าเขาจะมาในรูปแบบซองแบบนี้นะคะ ในซองก็จะมีซองเล็กๆ อีก สิบห้า ซองค่ะ และในซองเล็กๆนะคะ ก็จะมีวิตามินอยู่ ห้า เม็ดด้วยกัน ทานเพียงวันละหนึ่งซองก็พอนะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้ทานง่ายแค่เพียงเราฉีกกินแล้วก็ดื่มน้ำตามค่ะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจเจ้าตัวนี้นะคะ ก็สามารถไปหาซื้อได้แล้วนะคะ ที่วัตสันทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ